เชฟแฉอาม็อกเขมรคุณผู้ชมอยากเลียนแบบห่อหมกไทยใจจะขาดนะคะสุดท้ายได้เมนูสุดแหวะค่ะ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะคะผู้ชมคือเพื่อนบ้านแสนน่ารักของเราเนี่ยที่ไม่ว่าไทยเนี่ยจะขยับตัวทำอะไรก็ตามนะคะเขมรก็อยากจะลอกเลียนแบบอยู่เสมอตามไปซะทุกอย่าง ชุดไทยเอยดนตรีไทยเอยรำไทยไปจนกระทั่งอาหารไทยค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นยอดนิยมมากๆเลยนะคะ อาหารไทยเนี่ยไม่ว่าจะต่างชาติชนชาติไหนก็ตาม มักจะมีค่ะไวรัลหรือว่าข่าวเนี่ยชมว่าอาหารไทยเนี่ยอร่อยเสมอเลย คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันคงจะไปทำให้เขมรอิจฉานั่นแหละนะคะ แอบมาเรียนอาหารไทยไปขายในกัมพูชาก็ไม่ค่อยปังเท่าไหร่ แต่ก็ยังพยายามกันต่อไปนะคะ มีหลายคนเนี่ยที่เข้ามาในไทยแล้วมาเป็นลูกจ้างร้านอาหารน่ะครูพักลักจำไปขายในประเทศตัวเองนะคะ ไป ขายไม่ว่าเอาไปเคลมเนี่ยนะสิคะเรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมกลับมาที่เรื่องอาม็อกของเขมรนะคะ คือมีพี่ๆในกลุ่ม AWCC ค่ะเขาโพสต์เอาไว้นะคะ โดยบอกว่าอาม็อกเนี่ยแต่เดิมเป็นของเขมรนะมันคือแกงไม่มีการนึ่งนะคะ ไม่มีการใส่ใบตองแบบไทยด้วย มันคือแกงปลาใส่ชามทั่วไปนี่แหละค่ะ เพิ่งจะมาเปลี่ยนเลียนแบบห่อหมกไทยแล้วก็เคลมมันตามระเบียบนะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่าถ้าคนไม่รู้จักห่อหมกไม่เคยเห็นอาจจะเข้าใจผิดกันได้ ตัวอย่างง่ายๆคุณผู้ชมต่างชาติที่ไม่เคยกินไม่เคยเห็นห่อหมกมาก่อนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดค่ะได้ว่าอันนี้มันคือต้นฉบับคือชาติไหน หรือว่าห่อหมกไทยไอ้ที่สวยๆเนี่ยนะคือของเขมรอ้าวหรือว่าอาม็อกที่มันคล้ายอ้วกเนี่ยคือของไทย มันก็เป็นการเสียภาพลักษณ์ระดับประเทศนะคะ และแน่นอนคุณผู้ชมไออาม็อกของกัมพูชาเนี่ยคือดูจากภาพแล้วนะคะมันมีสัดส่วนที่ค่อนข้างจะน่าสงสัยอยู่นะคะ อายุอายะเต็มไปหมด ดูแล้วมันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลในการจัดจานเอาซะเลยนะคะ ขอยกตัวอย่างคุณผู้ชมความคิดเห็นของพี่เชฟท่านหนึ่งค่ะที่เรียกได้ว่า เขาเป็นเชฟอาหารหวานคุณผู้ชมแต่ว่าเขาโพสต์เรื่องอาม็อกเนี่ยเอาไว้ในกลุ่มนะคะ โดยเชฟเนี่ยเขาได้มีการอธิบายความคิดเห็นเกี่ยวกับอาหารอาม็อกของกัมพูชาเอาไว้ค่ะ โดยเขาบรรยายบอกว่าหนึ่งเลยเนี่ยกะทิไม่ใช่ซอสนะคะเขาเคี่ยวให้ข้นราดบนหน้าห่อหมก ไม่ได้ใช้แบบเหลวๆแบบนี้ แล้วก็ไม่ต้องแต่งจานเลอะๆแบบอาหารฝรั่งเศสค่ะ2นะคะบอกว่าผักที่วางบนข้าวเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับห่อหมกเลยนะแปะมาเพื่ออะไรนะคะ3เลยเนี่ยคือมะนาวฝานไม่ใช่เครื่องเคียงนะคะ แล้วก็ไม่มีประโยชน์ใดๆกับอาหารจานนี้ วางมาทำไมก่อนบ้านมึงแดกห่อหมกแล้วแกล้มมะนาวหรอนะคะ4ค่ะใช้ลวดเย็บกระดาษเย็บกระทงใบตองนะคะ เก็บไว้แดกเองเนาะนะสูตรมีเยอะแยะจะก๊อปก็ก๊อปให้มันดีๆหน่อยเหอะอุบาทค่ะนี่ผู้ชมแล้วที่น่ากังวลตอนนี้เนี่ยคือพวกเขมรเนี่ยมันเริ่มนะคะอัปโหลดค่ะ รูปภาพทำการอธิบายอาม็อกที่เหมือนห่อหมกของไทยเราเนี่ยลงในโลกออนไลน์มากมายนะตอนนี้ search Google ไปอาม็อกแทบจะเป็นห่อหมกไทยแล้วค่ะ ใครไปพบเจอที่ไหนเนี่ยอย่าลืมไปกดรายงานกันผู้ชมลบมันออกไปจากโลกออนไลน์นะอัลกอริทึมมันจะได้ไม่จำนะ อย่ายอมให้มันเคลมของเราได้ง่าย ๆ ค่ะ